คอยมีแรงขอกำลังใจ จากเธอได้ไหมสักนิดก็ยังดีไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ เลย ขอแค่ข้อความไม่ต้องมากมายให้พอแรงได้บอกว่าคิดถึงกันมันอาจจะเป็นแค่คำสั้นๆแต่คือกำลังใจ มันอาจจะเป็นแค่คำสั้นๆ
นี้ก็จะเป็น
แต่คือกำลังใจ
จะเป็นบริเวณบ้านนะคะร่มรื่นมีต้นไม้ ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยมีบริเวณบ้าน ค่ะ นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นนะคะ อ่า มีรังนกด้วย